สวัสดีครับคุณลูกค้าทุกท่านครับผม ทราบไหมครับว่าตอนนี้เราทุกๆคนนะครับอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าเสี่ยงในการที่จะติดโรคดิจิทัลต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นกับเราในขณะนี้ ไม่ได้รุนแรงเหมือนโควิด สิบเก้า แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากคือ โรคดังกล่าวนั้นมีศักยภาพในการที่จะแพร่กระจายได้ และที่น่าเป็นห่วงไม่แพ้กันก็คือ ต้นเหตุของโรคทางด้านดิจิทัลนั้นแตกต่างกันมาก มีหลายโรคต้นเหตุก็แตกต่าง และวันนี้เนี่ยการที่โรงพยาบาลแห่งนี้หรือดิจิทัลวัคซีนแห่งนี้นั้นมีความตั้งใจเราก็จะมาดูกันว่าโรคแต่ละอย่างนั้นคืออะไร แล้วก็มาพิเคราะห์กัน โรคส่วนใหญ่ที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันมีผลกระทบต่อจิตใจ วิถีการดำเนินชีวิต และหลายครั้งนะครับ แล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่นั่งอยู่นี้ที่เป็นผู้ป่วยของเราเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีผลกระทบกับคนที่อยู่ใกล้เคียงเรา อยู่เคียงข้างเรา อยู่ในครอบครัว แม้กระทั่งในบางครั้งในผลกระทบที่เกิดขึ้นไปเกิดกับคนที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำไป สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วง มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และก็เป็นผลกระทบต่อสื่อสังคมและประเทศที่เราอยู่ในปัจจุบัน Digital Disease หรือเชื้อโรคทางดิจิทัลนั้น มักจะมากับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีที่เราใช้ในการสื่อสาร รวมไปถึงสังคมออนไลน์และโซเชียลมีเดียที่มีปริมาณการใช้ในชีวิตประจำวันมากที่สุดในประวัติการที่เคยมีมา และดูท่าว่าจะไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้อย่างแน่นอน ซึ่งจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งจุดเด่นของโรคตัวนี้คือ เขาจะมาด้วยคุณสมบัติเฉพาะอย่างหนึ่งคือ เขาจะมาด้วยการมอบความพึงพอใจให้กับเรา ให้เรารู้สึกสบายตัว ให้เรารู้สึกเกิดความรวดเร็วทันใจในการทำทุกสิ่งทุกอย่าง รวมไปถึงการหลั่งของสารโดปามีนที่เราเสพเข้าไปในตัวเราแล้วเกิดความพึงพอใจอย่างหนึ่ง ต้องบอกว่าครบถ้วนสมบูรณ์จริงๆครับสำหรับโรคดังกล่าวนี้นะครับ แต่ต้องบอกว่ารุนแรงถึงขั้นผู้ป่วยหนักนั้น จะมีอาการสับสนอยู่ระหว่างตัวตนที่เป็นมนุษย์หรือเป็น human กับตัวตนที่อยู่ในโลกของ virtual อยู่ทางด้านขวามือนี้ โรคนี้รุนแรงถึงขั้นว่าคนที่ป่วยหนักๆจะไม่รู้ว่าตนเองนั้นมีตัวตนอยู่ในความเป็นมนุษยธรรม หรือทิ้งซึ่งจริยธรรมศีลธรรม แล้วข้ามมาอยู่ทางฝั่งของความเป็น virtual world อย่างรุนแรงโดยไม่รู้ตัว นี่คือคนไข้ที่รุนแรง เราทุกท่านมาอยู่ที่นี่ เพราะเราเป็นห่วงครับ เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งละ เราเริ่มต้นโดยการเป็น ดี วี หรือ Digital Vaccine Hospitals เรามีผู้เชี่ยวชาญ เรามีประสบการณ์ แล้วเราก็มีเครื่องมือที่ทันสมัย ที่เราจะมาแถลงข่าวในวันนี้นะครับ ด้วยเหตุผลหลักๆอยู่ สองสาม ข้อด้วยกัน อย่างที่บอกไป หนึ่ง อย่างที่อาจารย์อมรฤทธิ์มี เรามีข้อมูลครับ ข้อมูลจากงานวิจัยจากห้องวิจัยของเราเอง เรามีห้องวิจัยที่สร้างขึ้นมาเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ โดยดูแลโดยผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง เราเริ่มที่จะผลิตวัคซีนดีๆ ที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับคนไทยทั้งประเทศ โดยเฉพาะวัคซีนของการรู้เท่าทัน เร็วเหมือนกัน แต่คราวนี้ถูกต้อง นี่แหละครับเป็นหลักความคิดและก็สาระสำคัญของเราในวันนี้นะครับ วัคซีนเข็มแรกของเราที่เราออกมาในวันนี้นะครับ นั่นก็คือภาพยนตร์หนังสั้นที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งหนึ่งในเข็มฉีดที่แรกของ ดิจิทัลวัคซีนของเรานั้นจะมีเป็นเรื่องของเว็บไซต์ เพื่อพัฒนาให้กลายเป็นแพลตฟอร์มเพื่อคนไทยใช้เป็นพื้นที่ในการรวบรวมข่าวสารความคิดเห็น และจะเน้นในความรู้และภัยคุกคามในโลกดิจิทัลเป็นประการแรก นอกจากนั้นนะครับงานวิจัยของเราแล้วนะครับ ยังมีช่องทางในการแจ้งเบาะแสข้อมูลที่จัดว่าเป็นภัยอันตรายต่อประชาชน รวมไปถึงชุดแบบสอบถามความคิดเห็นต่างๆ ซึ่งความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้นะครับ เราจะนำมาพัฒนาแล้วสร้างภูมิคุ้มกันที่ล่าที่สุด อัปเดตที่สุดกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ ถัดมาเราจะออกไปจากโรงพยาบาลแห่งนี้ครับ เราจะเดินทางออกไปโรดโชว์กัน เพื่อไปพบปะกับเยาวชนประชาชนทั่วไปเพื่อที่ฉีดภูมิคุ้มกันดังกล่าว ให้เขาได้รู้เท่าทันกับสิ่งต่างๆ ที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นั้นนี้นะครับ ท้ายสุดนะครับ ความหวังของเราในวันนี้ก็คือสื่อมวลชนทุกท่าน จะนำความรู้นำปรากฏการณ์นำสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในวันนี้ ในการเริ่มต้นของโครงการดิจิทัลวัคซีนจากภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องนี้นะครับ ไปมอบให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการที่จะเข้าถึงให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ จุดเริ่มต้นจุดนี้ในวันนี้จะเริ่มเป็นไปไม่ได้นะครับ หากว่าไม่ได้รับการเปิดทางในการสร้างหนังนะครับสั้นเรื่องแรกของเรานะครับ ผมอยากจะถือโอกาสนี้ขอบคุณกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะครับ ผมขอเสียงปรบมือให้กับทางของทางกระทรวงด้วยครับ ขอบคุณมากครับแน่นอนครับว่าในอนาคตนะครับเรายังคงต้องการการสนับสนุนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดก็ตามแต่นะครับ เป็นเอกชนเป็นหน่วยงานใดก็ตามแต่ที่รู้และเห็นด้วยกับความสำคัญของสิ่งนี้นะครับ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าโรคเหล่านี้เกิดขึ้นจริงแล้วทั่วโลกนะครับ ปัญหานี้เกิดขึ้นจริงแล้วทั่วโลกนะครับ และในขณะเดียวกันจริงอีกเช่นกันว่าวันนี้ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่มีดิจิทัลวัคซีนแห่งนี้นะครับ ซึ่งเรามีนโยบายที่จะมอบวัคซีนเหล่านี้ให้กับคนทั้งประเทศ ทั้งที่เป็นผู้ป่วยและไม่ป่วย โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ฟรีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ